สวัสดีชาว Cabal Mobile ทุกคนครับ วันนี้อยู่ผมนะครับ ช่อง MR179 นะครับ โอเคครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะมาแนะนำนะ วิธีการเล่น SF ฉบับของแอดเองนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เรามาดูว่า FF ฉบับของแอดเนี่ยมันทำยังไงบ้างนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยแอดจะอธิบายถึง status ฝั่งของโจมตีก่อนนะครับFS เนี่ยมันเป็นตัวละครที่ตีเบานะครับต้องบอกตรงว่าตีเบานะแต่ว่ามันเป็นตัวละครที่หาค่า crit rate ได้ไม่ยากครับ เป็นเพราะว่า skill อัปเกรด skill ของมันเนี่ย Crushing Blade เนี่ยมันมีเพิ่ม crit rate เนี่ยมา 24%แล้วก็บวกกับติดตัวอยู่ 5% ก็คือ 29%เพราะฉะนั้นเนี่ยพอใส่แหวน 2 วงนะครับพอใส่แหวน 2 วงก็คือแหวนKillian Ring เนี่ยมันจะเพิ่ม rate 16 ถูกไหมแล้วก็ Ring of Luck บวก 2 เพิ่ม rate 15 กลายเป็น 31% เนี่ยมันก็เลยเป็น rate 60 นะครับซึ่งพอใส่แหวน 2 วงปุ๊บ rate 60 เลยอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้ตัวนี้เนี่ยสามารถดันค่า max crit rate ได้ฟรีๆเลยนะครับโดยที่เราไม่ต้องไปหา rate จากหัวจากอะไรเลยนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งความโกงของ Crushing Blade เนี่ยมันยังไม่จบตรงแค่เพิ่ม rate ครับแต่มันเพิ่ม crit damage ถึง 60% ด้วยนะมันเลยทำให้แบบตัวนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะโกงทางด้าน stack นะโกงทางด้าน stack แล้วก็นี่คือจุดเด่นเนาะส่วนจุดอ่อนของ status โจมตีเนี่ยด้วยความที่มันเป็น shield ใช่ไหมค่า Attack ครับมันน้อยมากนะต้องบอกตรงว่าค่า Attack มันน้อยมากเพราะฉะนั้นเนี่ย shield เนี่ยค่อนข้างที่จะหิว damage ต้นนะค่อนข้างที่จะหิว damage ต้นไม่ว่าจะเป็นสอด skill amp นะครับหรือแม้กระทั่งค่า Attack นะเพราะฉะนั้นเนี่ย status ส่วนใหญ่ที่ลงเนี่ยจะเป็น Attack เนี่ยเป็น Attack เป็น amp ขนาดหัวยังเป็น amp เลยครับนะขนาดหัวนี่ยังใส่ amp เลยเนี่ยมอเตอร์ไซค์ก็ยังมี amp ครับดูนะเนี่ยคือแบบอัด amp เยอะมากนะ amp Attack อะไรเงี้ย costume ยังใส่ Attack เลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยแนะนำว่าถ้าคุณเล่น shield นะครับสนใจค่า Attack กับสอด amp เอาไว้นะครับส่วนค่า crit damage เนี่ยไม่ต้องไปซีเรียสมากครับเพราะว่าค่า crit damage เนี่ยมันได้มาจากCrushing Blade เหมือนกับที่แอดบอกนะครับมันได้มาจาก skill นี้อยู่แล้วแล้วก็เดี๋ยวพอเวลาเรา off เราอะไรเนี่ยยกตัวอย่างเป็นหัวเนี่ยยังไงเราก็มา off crit damage อยู่ดีนะครับยังไงเราก็มา off crit damage อยู่ดีอาวุธอะไรเนี่ยก็ต้อง off crit da อย่างเงี้ยเนี่ย crit da ทั้งนั้นเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเน้นไปทาง amp นะครับ amp ใครทำ amp 100ได้ยิ่งดีนะแอดเห็น shield amp 100เนี่ยตีแรงอยู่นะครับค่า max crit rate นะครับก็สำคัญเพราะว่า Shield เนี่ย ถ้ามันไม่ cri เบา นะครับ ถ้ามันไม่ cri เบาด้วยความที่ปกติก็ตีเบาอยู่แล้วนะครับ เพราะว่านั้นก็เลยต้องพึ่ง cri มากๆ เพราะฉะนั้นเนี่ย แนะนำว่า cri rate ไม่ควรต่ำกว่า 50 นะครับ ให้ดีเลยคือ 60 นะ ให้ดีคือเลยคือทำ max rate 60 เอาไว้ดีมากนะครับ บอกตรงนะ ใครเกิน 60 ได้ต้องบอกว่าดีแล้วนะครับ อ่ะ ต่อไปเนี่ย status ฝั่งป้องกัน นะครับ status ฝั่งป้องกันของ FS เนี่ย ต้องบอกว่าด้วยความที่มันมี defense เยอะมากนะครับ เนี่ย อันนี้คือใส่ของบวก7บวก8เองนะ defense 3,100นะครับ แล้วก็ defense rate เนี่ยก็ไม่น้อยครับ มันมีถึง 5,400ทำไมพวกนี้มันถึงเยอะครับ เป็นเพราะว่า skill Asta Weapon นะครับ Asta Shield เนี่ย เห็นไหมขั้น 11 เนี่ยมันบวก defense เนี่ย 180 แล้วก็เพิ่ม defense rate อีก 1,300อ่ะ แล้วก็ยังมี damage reduce อีก 65 นะครับ มันก็เลยแบบ โอ้โห ถ้าเรื่องของ status ป้องกันเนี่ย top tier นะครับ ถึกที่สุดในรุ่นนะ เนี่ยดู damage reduction นะครับ 733 นะ โคตรมากเลยนะครับ แต่ว่า สิ่งที่ตัว shield มันมีน้อยอ่ะ มันคือเลือดนะครับ มันคือเลือดนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย shield เนี่ย ถ้าเทียบกับตัวที่อัพ strength เนี่ยอย่างพวก วอพวก GL เนี่ยแอดว่าค่อนข้างน้อยนะ ค่อนข้างน้อย เพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาแอดจะทำ item สายป้องกันเนี่ย คือแอดจะไม่ได้สนใจพวก reduce หรือป้องกันเลยนะครับ ที่แอด off เนี่ยดูเลยเนี่ยมันคือเลือดนะครับ เนี่ยเลือดนะ เนี่ยเลือด เลือดทั้งนั้นเลยนะครับ เนี่ยรองเท้านี่ก็เลือดนะเห็นไหม เลือดเลย อันนี้แอดเอาไม่คินะ จริงๆเสื้อเนี่ยถ้าใส่ master ก็เลือดนะครับ เลือด2รูอะไรอย่างเงี้ย ทำเลือดรัวๆนะครับ มันจะดีกว่านะ เพราะว่ายิ่งเรามีเลือดเนี่ยเวลาเราลง war เนี่ยเราก็ มันดีไปด้วยตอนนี้ลง war เนี่ย แอดเลือด66,000นะครับ ยังไม่มี buff war นะ ถ้ามี buff war เนี่ยน่าจะเด้งไปเยอะเลยนะครับ แต่ว่าอย่าลืมนะว่า มันก็ยังแพ้ทาง skill dot เลือดอยู่ดีนะครับ มันพวกแพ้ทางพวก skill dot เลือด แล้วก็ add damage ของ BL นะครับ เวลาลง war ก็ระวัง 2 อย่างนี้ไว้ด้วยนะครับ ทีนี้นะครับ ต่อไปเนี่ยของใส่ นะครับ เคยบอกแล้วใช่ไหมว่าเน้น amp นะครับ ของใส่เนี่ยเน้น amp ก็คุณหา amp จากไหนได้ก็หาไปแล้วกันนะครับ แต่ว่า ด้วยความที่มันถึกมากๆเนี่ย ของใส่สายป้องกันเนี่ยคือแบบใส่บวก7เนี่ยมันก็โหใส่บวก7อาชีเดียมเนี่ยก็ แทงอยู่สบายๆแล้วนะ ถ้าคุณไม่ไปดันแบบดันโหดจริงอะอย่างพวกแทมปัสอะไรเงี้ยพวก เอาเวกไทเลนอะไรเงี้ยก็จะไม่ค่อยสะเทือน นะครับ ไม่ค่อยสะเทือนแล้วก็ด้วยความที่ buff อะ buff สายป้องกันเนี่ยโอ้โหเยอะมากนะครับ buff สายป้องกันเนี่ยเยอะมากเนี่ยจะ buff ถึกนะครับเนี่ย อยู่ได้ตั้ง36วินะ แล้วไหนจะมี Reflect Shield อีกที่อยู่ได้12วินะครับแล้วถ้าว่า e 2 buff นี้ไม่พอใช่ไหม ยังมี Shadow Shield อีกอยู่ได้ตั้ง1นาทีนะครับแต่เป็นว่าหมู่ด้วย นะถึง cooldown จะ5นาทีก็ตามนะครับแต่เนี่ยเดี๋ยวไอ้พวกนี้ก็วนมาทันใช่ไหมล่ะแล้วไหนก็ยังมีฮิวอีกนะครับฮิวตั้ง 2,300 นะแล้วด้วยความที่ตัวไม่ถึกอยู่แล้วนะครับ ฮิวขึ้นมา 2,300 เนี่ยกว่า มอน กว่าบอสจะตีลงอีกเนี่ยโอ้โห โคตรนานนะครับแล้วอย่าลืมว่าเราก็ต้องปั๊มยาอยู่แล้วด้วย นะครับ เนี่ยโอ้โหค่อนข้างถึกนะครับบอกเลยว่าค่อนข้างถึกต่อให้ใส่ของป้องกันนิดเดียวก็ ไม่มีปัญหาครับ ของที่ควรจะเน้นเลยเนี่ยถ้าคุณลงดันนะยังไม่ได้แบบว่าเน้นการลงวออะไรมากนะครับก็อาวุธครับอาวุธเนี่ยบวกสูงๆ สำคัญมากนะครับเนี่ยทั้งสองข้างเลย นะแล้วก็ขนทองนะครับของอะไรก็ตามที่มันทำ damage ค่อนข้างสำคัญ นะครับเพราะว่ามันขาด damage ต้นนะครับมันขาด damage ต้นมันขาด damage มากๆเพราะฉะนั้นคือ ดัน พวก stat โจมตีก็คือพวกอาวุธพวกขนทองนะครับใครมีงบทำมอเตอร์ไซค์ก็ทำ นะ มันจะดีนะครับ ทีนี้นะครับ ต่อไปเนี่ยมันจะ เป็นเรื่องของ item shop นะครับ item shop เนี่ยที่ ชิลควรมีเลยนะที่ชิลควรมีนะ ถ้าคุณจะเล่นชิลนะครับของที่มันจะควรมีเลยเนี่ยมันคือ อันนี้ทหารรับจ้างหยวนนะครับหยวนเนี่ยด้วยความที่มันตี ฮิตนึงเนี่ย 12,000 นะครับมันถ้ามันไม่คีเนี่ยมัน 2,000 นะแต่ว่าดู crit rate 75% นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนใหญ่ก็คีอ่ะ มันทำให้ชิลเนี่ย ผ่านบอสได้ไวขึ้นคือชิลอ่ะจะไม่ค่อยมีปัญหา กับมอนเป็นฝูงเท่าไหร่นะครับเพราะว่าชิลมันตีกว้างใช่ไหมไป3เนี่ยแต่มันจะมีปัญหากับบอสนี่แหละนะครับเพราะว่าด้วยความที่ต่อฮิตเนี่ยมันเบานะครับ ด้วยความที่ต่อฮิตเนี่ยมันเบามากๆมันก็เลยแบบต้อง พึ่งทหารรับจ้างช่วยทำ damage นะครับพึ่งทหารรับจ้างช่วยทำ damage เพราะฉะนั้น แนะนำว่าถ้าจะเล่นชิลเนี่ยแล้วลงดันปกติก็ซื้อหยวนด้วยก็ดีนะครับแต่ถ้าใครลงแจแค่6 wave เนี่ยหยวนก็ไม่จำเป็น นะ แต่ถ้าจะไป9 wave อะตอนนี้แอดใช้นะไม่ใช้ไม่ผ่าน นะครับ ส่วน เอลิโอเนลเนี่ยมองว่าไม่จำเป็น นะครับ มองว่าไม่จำเป็นยกเว้นว่า ใครจะอะไรนะ รับเกาะกงอะไรอย่างเงี้ยเปิดเอเรียวนิวแทนหยวนก็ดีนะครับเพราะว่าเราเปิดหยวนไม่ได้ใช่ไหมล่ะ แบบนี้ก็ดีนะครับ ส่วน ถ้ารับจ้าง อีกอย่างหนึ่ง ที่แนะนำก็คือ ถ้ารับจ้างสัญญา Blader ครับเพราะว่าเวลาเราเรียกออกมาเนี่ยเราจะได้สอดแอมมา3ด้วย มันก็ค่อนข้างที่จะดี นะแล้วยังจะได้ status แม่นด้วย นะครับมันตีไม่แรงหรอกไอ้ตัวนี้แต่ว่ามันออก buff เรามันก็ดีนะครับหรือถ้าใครแบบยังผ่าน quest สัญญาไม่ได้นะครับแนะนำถ้ารับจ้างตัวนี้นะตีแรงสุดในรุ่นละเท่าที่ดูมานะครับ ตัวนี้ก็ดีนะ โอเค แล้ว ของอีกอย่างหนึ่ง ที่แนะนำไม่มีติดไว้ก็ดีนะครับแต่ว่า ถ้าไม่สะดวกเติมก็ไม่เป็นอะไรนะครับมันคือไอเทม แผ่น อยู่ไหนวะ นี่ไงนะครับเนี่ย อันนี้มีติดไว้ก็ดีครับเนี่ยมันจะได้ M1 crit damage 2% แล้วก็ Attack 20 นะครับแถมเพิ่ม EP ด้วย นะ ก็คือ 20 เพชรเนี่ยอยู่ได้7วันนะครับอันนี้ก็ค่อนข้างโอเคนะ แล้วก็ แนะนำอีกอย่างหนึ่งก็คือแผ่นเงินครับนะ แผ่นเงินถ้าใครมีเงินต่ออายุไปได้ตลอดเนี่ยมันก็จะเป็น status แผ่นโกซึ่งโอเคเลยนะครับ ซึ่งโอเคเลยนะอย่าลืมว่า7วันนะไอของพวกนี้เนี่ยมันเป็นของค่อนข้างสิ้นเปลืองอยู่ นะครับถ้าใคร ไม่โอเคกับการจ่ายตังค์ยาวๆก็ ไม่ต้องกดก่อนก็ได้ครับเอาเราเอาไว้กดตอนเราแบบ กะจะฟาร์มหนักจริงๆอ่ะแบบประมาณแบบ กดถั่ว supreme อะไรอย่างเงี้ยแล้วเราว่าจะฟาร์ม แจยาวๆเลยอย่างเงี้ยสักวันหนึ่งก็ กดมาก็ได้ครับนะแต่ว่าถ้ากด วันหนึ่งก็น่าจะกดโกไปเลย น่าจะดีกว่านะครับเพราะว่ามันได้เนี่ยมันได้เยอะนะครับ ทีนี้นะครับ ต่อไปเนี่ย มันเป็นการจัด skill โจมตีไอ้เรื่อง skill โจมตีเนี่ย มันไม่ค่อยจะสี่สักเท่าไหร่เนาะเพราะว่ามันจะจัดยังไงก็ได้ส่วนใหญ่แล้วเราก็ใช้ Battle Mode 3 อยู่ดี นะครับส่วนใหญ่เราใช้ Battle Mode 3 อยู่ดีเพราะฉะนั้นเนี่ยเราไปที่ Battle Mode 3 เลยนะครับ Battle Mode 3เนี่ยจะมีทั้งหมด4สูตร Disarm เนาะ Use Weak Point Extreme Critical แล้วก็ Ultimate Defense ตัด Ultimate Defense ทิ้งเลยนะเพราะว่า Ultimate Defense เนี่ยมันเป็น สายถึกนะครับเนี่ยเรากดดูตรงนี้ก็ได้นะครับเนี่ย Disarm เนี่ยมันเพิ่ม crit damage 10% แล้วก็ crit rate 7%แล้วก็ max crit rate 7%ซึ่งอันเนี้ยจะเหมาะสำหรับ คนที่ต้องการแบบต้องการ boost max นะ ไม่อยากจะตีไม่ cri เลย ซึ่งแอดก็ใช้อยู่นะครับแอดก็ใช้อยู่ นะ อันนี้เนี่ยถือว่า ถ้า rate เรายังไม่ถึง 60 อ่ะ ควรจะใช้นะครับ แต่ถ้าว่าถึง 60 ไปแล้วอ่ะจะใช้ก็ได้หรือไม่ใช้ก็ได้นะครับ แต่ถ้าว่าใครอยากจะเอาชัวร์ก็คือใช้ disarm ค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็ use weak point เนี่ยคือไม่ว่าจะเป็นสูตรไหนอ่ะยกเว้นเราจะป้องกันตัวเองนะ use weak point เนี่ยสำคัญ เพราะอะไร เพราะว่ามันได้สอด M10 ครับ มันได้สอด M10 นะ แล้วมันได้เจาะเกราะอีก 40 ด้วย โคตรดีนะครับ ยังไงซะ use weak point เนี่ยต้องวน 2 รอบนะครับ นะ ต้องวน 2 รอบ แล้วก็อีกรอบนึงเนี่ยจะวนเป็น Extreme Critical ก็ได้ถ้า max rate คุณเยอะแล้วนะครับ เพราะว่ามันได้ crit damage มา 25 เลยนะ หรือถ้าว่า max rate คุณยังไม่เยอะเนี่ยก็วน Disarm ครับนะ ก็คือจะเป็น Disarm 1 Use Weak Point 2 ก็ได้ หรือจะเป็น Use Weak Point 2 Extreme Critical 1 อย่างนี้ก็ได้นะครับ แล้วแต่นะ อันนี้แล้วแต่เลยนะครับ ก็โอเคครับผม ก็ แนวทางการเล่นของแอดเนี่ยมันมีประมาณนี้ นะครับ เท่าที่แอด เล่นมาเล่นชิวมาเกือบปีเนี่ย แอดมองว่าแบบนี้ดีที่สุดแล้วนะครับ ส่วนถ้าใครสงสัยแล้วก็ทักแชทมาถามแอดที่เพจแล้วกันครับนะ เดี๋ยวรอตอบให้นะ โอเคครับ วันนี้ มีเท่านี้แล้วครับ บ๊ายบายทุกคน